สวัสดีครับ ผมสุซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้ เรากลับมาเจอกันวัน จันทร์ที่ 8 ธันวาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคึกคักน่าติดตามต่อเนื่องนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่ฟุตบอลลีกยุโรปคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษและพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @SWN89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @SWN89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเกมระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทัพหมาป่าฟอร์มแย่ไม่ฟื้นนะครับแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากวิตอร์เปเรรามาเป็นร็อบเอ็ดเวิร์ดอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าวันนี้อย่างน้อยพวกเขาได้เปรียบเรื่องความเป็นเจ้าถิ่นและความสดสภาพร่างกายที่พักมามากกว่าแนวรุกวันนี้อยู่กันครบนะครับประกอบไปด้วยยอร์เกนราเซนชองเบลกาดและจอห์นอาริอาสคอยรากเลื้อยเข้าทำประตูนะครับรวมถึงแดนกลางที่ยังแข็งแกร่งวางใจได้วันนี้เจอกับทางปีศาจแดงนะครับซึ่งชื่อชั้นศักยภาพดีกว่าฟอร์มภาพรวมช่วงหลังดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากฟอร์มการเล่นผลลัพธ์ในยุคของกุนซือรูเบนอาโมริมก็ต้องบอกนะครับว่ายังคงเช้าชามเย็นชามบทจะดีก็ดีนะครับบทจะแย่ก็แย่ออกทะเลนะครับภายใต้แท็กติก 3-4-3 เล่นกันแบบค่อนข้างกักกักพอสมควรนะครับเกมรุกไร้ความดุดันแผงหลังมักมีช็อตผิดพลาดง่ายนะครับยิ่งเป็นนอกบ้านสภาพร่างกายพักน้อยกว่าแบบนี้ผมมองนะครับว่าไม่ง่ายเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดให้ปีศาจแดงจำเป็นต้องบุกมาเอาชนะขาดเพื่อเฮเต็มคู่นี้แนะให้กัดฟันเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าวูฟจะสู้ได้ดีถึงแพ้ก็ไม่ขาดหรือถึงขั้นยันเอาผลเสมอเฮเต็มได้เชียร์วูฟแฮมตันนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสนะครับเป็นเกมระหว่างวิตอเรียกีมาไรส์เปิดบ้านพบกับกิลวิเซนต์อันดับบนตารางของเจ้าถิ่นเป็นรองนะครับแต่ชั่วโมงนี้กีมาไรส์กำลัง ยอดเยี่ยมมั่นใจนะครับชนะ 4 นัดรวดเกมรุกยิงได้ต่อเนื่องยิ่งล่าสุดพึ่งปราบชนะปอโต้ในฟุตบอลถ้วยทำให้ความมั่นใจคึกคักเต็มเปี่ยมวันนี้เจอกับทางกิลวิเซนนะครับซึ่งอาจจะได้เปรียบความสดที่พักมากกว่าอันดับบนตารางในลีกดีกว่านะครับแต่ความเป็นจริงแล้วกิลวิเซนเกตบอลไม่ได้เหนือกว่านะครับยิ่งถ้าดูจากฟอร์มยามนี้ขาลงรวมถึงสถิติเก่ายามเจอกันช่วงหลังก็เป็นรองคู่นี้เจอกัน 4 นัดหลังสุดเป็นทางกีมาลายชนะได้ถึง 3 นัดเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าไม่เสียเปรียบอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์กีมาไรนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2ลีกประจำวันจันทร์คลิปนี้นะครับเชียร์วูล์ฟแฮมป์ตันและกีมาไรส์ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ